วัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมฝักบัวมีอยู่ด้วยกันแปดอย่าง หนึ่ง แป้งข้าวจ้าว หนึ่งกิโล สอง แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยกรัม สาม แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยกรัม สี่ น้ำตาลทรายขาว เจ็ดร้อยกรัม ห้า ไข่สองฟอง หก น้ำใบเตยปั่น เจ็ด น้ำเปล่า น้ำใบเตยกับน้ำเปล่าเรารวมกันแล้วให้ได้หนึ่งลิตร ต่อแป้งข้าวจ้าว หนึ่งกิโล และ แปด หัวกะทิ ที่เราเคี่ยวจนได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ สำหรับหัวกะทินี่เราจะใช้หัวกะทิที่เหลือจากการทำขนมครก ซึ่งจะมีน้ำตาลผสมอยู่ในนั้นแล้ว เราเลยต้องลดน้ำตาลลง ตามสูตรที่ ผมได้บอกเพื่อนๆไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกะทิสดที่ไม่มีน้ำตาลเราก็จะเพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีก แต่นี่เป็นกะทิที่เหลือจากการทำขนมครกเราเอามาเคี่ยว เราก็เลยต้องปรับลดน้ำตาลลงดังสูตรที่เราบอกไปนะครับครับ พอได้ที่แล้วเราก็จะเท น้ำใบเตยลงไป ครับแล้วเราก็มาคน ให้แป้งมันเข้ากัน เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากเราคนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็นำไปทอดได้เลยนะครับ แล้วเราจะไปทอดกันเลยนะครับ หมักแป้งผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็นำมาทอดนะครับ ดูซิหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง เราใช้ไฟ กลางๆนะครับค่อนข้างอ่อน ว่าถ้าใช้ไฟแรงแล้วมันจะไหม้ นี่ตัวที่ทอดเสร็จแล้วครับหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้สวยมากเลยครับ สูตรนี้ไปทำขายรับรองว่าขายดีแน่นอนครับขอบคุณครับ